202อัลสตอม 4202
ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงจากสถานีชุมแสงโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดา
ส่วนใหญ่เป็นชั้น 3 ล้วนนะครับ
202รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง
รถธรรมดาโดยส่วนใหญ่จะเป็นชั้น 3 ทั้งหมดนะครับ
มีตั๋วโดยสาร
แล้วก็รถท้องถิ่นสายใต้นะครับ จะเป็นชั้น 3 ที่เราเห็นกันอยู่ แล้วก็ชั้น 3 ไม้นะครับ ก็คือตู้สีเขียวนะครับ อย่างที่บอกภาคใต้อะเราจะเห็นตู้แบบนี้บ่อยสุดและส่วนใหญ่นิยมมาทำรถท้องถิ่นนะครับ แต่ไม่ใช่ดีเซลรางนะฮะ เป็นรถโดยสารแบบนี้นี่แหละนะครับ <coughs> พบบ่อยสุดนะครับในภาคใต้ อย่างที่บอกภาคใต้อะรถท้องถิ่นเยอะกว่าภาคอื่นๆนะครับ ภาคเหนือก็4ขบวนมั้ง 401 402 407 408 ภาคอีสานก็ไม่รู้กี่ขบวนนะครับ แต่ภาคใต้เยอะสุดนะครับข้ามมาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนั้นร้อน
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีจะปล่อยขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่202รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงเมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองปรากฏทับกิ่งบึงบรเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ